หยุดยาวคอหวยแน่น คำชะโนดต้องขยายเวลาเปิดปิด คำชะโนดคนแห่เที่ยวคึกคักช่วงวันหยุดยาว คนเพิ่งมากรี๊ดลั่นเจอเลขเบิ้ล ขณะที่คอหวยเศร้าเลขดังเกลี้ยงแผง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หก กันยายน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาบ้านโนนเมือง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีว่าวันนี้ตรงกับวันหยุดยาววันที่สามได้มีนักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อศรัทธาต่อพ่อปู่แม่ย่าได้เดินทางมาแต่เช้า โดยคนที่มาลงทะเบียนรับบัตรคิวเพื่อรอกรรมการเรียกเข้าสแกนอุณหภูมิของร่างกาย และนั่งรอตรงจากพักคอยจนกว่าจะครบ หกสิบ คนเจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยเข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าภายในเกาะคำชะโนด ส่วนคนไม่ต้องรอนานคือคนทาจองผ่านทางออนไลน์ หลังจากเข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าแล้วพลาดไม่ได้คนมาเยอะก็ต้องเข้าขอเลขเด็ดกันที่ต้นไทรล้ม บางคนบอกว่าเพิ่งมาครั้งแรกได้ลูบหาเลขเด็ดและถ่ายรูปไว้เจอเลขเบิ้ล ฮ่าฮ่าดีใจมากส่วนที่แผงลอตเตอรี่ก็มาคอหวยแห่หาซื้อเลขที่ชอบ ส่วนเลขดังที่หมดเกลี้ยงแล้วคือ เก้าห้า และ แปดเจ็ด ด้านนายพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตำบลบ้านผู้ดูแลคำชะโนดบอกว่าการแก้ปัญหาให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะคำชะโนดที่ไม่ได้จองผ่านทางออนไลน์จะได้เข้ากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าไม่ต้องรอนานจึงได้ขยายเวลาเริ่ม เจ็ดโมงสามสิบ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมเร่งรอบในการเข้าไหว้ทั้งนี้ช่วงวันหยุดยาวมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาวันละประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคน